สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องไฟล์นะครับวันนี้ไม่ค่อยสบาย เข้ามาสู่ Book of Game อี พี ที่สองนะครับก็น่าจะเป็นเกมที่สามกับสี่นะครับหรืออาจจะแหลมไปห้าเลยก็ได้นะครับดูเวลาก่อนเนาะ ก็เกมที่สามชื่อว่าเกมแฟนหรือพัดลมเกมนี้ง่ายครับเราจะต้องเปิดพัดลมเพื่อจะดันแต้ม ให้ได้มากที่สุด จะสังเกตว่าแต้มมันไม่เท่ากันยิ่งอยู่มุมจะยิ่ง จะยิ่งแต้มเยอะนะครับ โอเค พัดลมมีสองด้านนะขออภัยใน ความไม่สบายของผมด้วย นะครับมีด้านล่างด้านล่างเนี่ยก็จะมีหกช่องเพราะงั้นก็ตามหน้าลูกเต๋าเลยครับผลักไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ แต่ทีนี้ด้านนี้นะครับจะสังเกตว่ามีแค่สามช่อง ก็ บุ ก็คือหารสองครับก็คือถ้าออกหนึ่ง กับสองนะครับหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองก็จะผลักไป หนึ่งช่อง ถ้าออกสาม กับสี่นะครับก็ผลักสองช่องแล้วก็ห้ากับหกนะครับห้ากับหกก็ สามช่องนะครับโอเค ถอยลูกเต๋าปุ๊บ หกนะครับ หก ทีนี้ดูนะครับสมมติว่าเราเลือก เปิดพัดลมตัวนี้นะครับเราก็ฆ่าทิ้ง นะครับ อันนี้ก็จะไปหกช่อง อย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งคนคนบอกว่าง่ายนี่ก็เน้นทอยให้เยอะไม่ใช่นะ เราจะเปิดพัดลมได้ครั้งเดียวนะครับไปเลยเนาะลูกนี้ก็จะไม่ได้แล้ว เปิดอีก หกนะครับ สมมติเราจะเดินอย่างนี้ คุณคิดผิดนะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น สมมุติว่าผมจะเปิดพัดลมตัวนี้นะครับ จะเปิดพัดลมตัวนี้ เพื่อให้ดันไปสามช่องอันนี้ก็จะหลุด อันนี้ก็ต้องไปด้วยนะครับอันที่มันอยู่ในแนวนั้นก็ต้องไปด้วยอันนี้ก็ต้องไปหนึ่ง สอง สามก็จะหลุดนะครับ คุณก็ต้องมาพิจารณาเองว่า จะทำยังไงให้ได้แต้มเดียวที่สุดอันนี้ก็อาจจะ อ่า ผลักมาทางนี้เลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็โยนต่อนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็ สมมติเราเลือกเปิด safe safe เราเลือกเปิดนี้สามอ่า เปิดนี้สาม ก็คือหกเมื่อกี้ครับมาโยนสามแล้วก็ฆ่าอันนี้ทิ้ง นะครับ โอเคแล้วก็ทอยต่อ หนึ่ง โอเคนะครับผมก็อาจจะเลือกไปเปิดอันนี้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ถ้าตัวนี้เปิดอันนู้นก็จะหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นอย่างนี้สมมติว่าผมจะอธิบายฟังสมมติว่าเราเลือกเป่าหนึ่งอันนี้ก็ต้องไปนี้หนึ่ง เลี้ยงไปนี้หนึ่ง แต่พอเราจะเปิดอันนี้ครับ อันนี้มันก็จะหลุด เพราะงั้นคุณก็วางแผนให้ดีๆนะครับหลังจากเปิดพัดลมครบสุดตัวแล้ว ก็มาดูว่า เราได้ทั้งหมดกี่แต้มอ้อสามารถวางซ้อนกันได้นะครับสมมติว่ามันมาชนกันตรงนี้ ปึ้งแต่ส่วนใหญ่ไม่น่าจะชนหรอกครับนะ ไม่ไม่ไม่น่าจะมีการชนกันได้นะครับในความคิดของผมแต้มเกมนี้ถ้าได้น้อยไม่ต้องแปลกใจนะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่า เกมนี้ยากนิดนึง นะครับโอเคเกมนี้ก็ประมาณนี้ไม่ไม่มีตัวช่วยด้วยนะครับเกมนี้แต่เกมนี้ผมว่าผมชอบนะครับ คิดเยอะดีนะครับใช้ดวงก็พอสมควรนะครับแต่ว่าก็ทุกอย่างมันใช้ดวงหมดนะครับในเกมพวกนี้เนาะในเกมของที่ผมออกแบบมานะครับเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นลูกเต๋าเนาะ โอเค ประมาณนี้ นะครับสำหรับเกมแฟน เก็บก่อนนะครับโอเคเกมต่อไปนะครับ เกมที่สี่นะครับคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยนะครับ วิธีการง่ายๆครับก็ ทอยลูกเต๋าทีละสองลูกนะครับ แล้วก็เอาเลขไปกรอก นะครับ เลขไปกรอก ในช่องกรอกช่องไหนก็ได้นะครับแต่ว่า ไม่สามารถกรอกด้านเดียวกันได้ ต้องกรอกไม่นี้ก็นี้นะครับก็คือไม่หน้าก็หลังนะครับ ไม่สามารถกรอกด้านเดียวกันได้อย่างเช่นอันนี้โอเค ผมเลือก อันนี้เลยแล้วกัน เป็นหกกับสี่ ก็จะเป็นสิบพอดีก็จะได้เต็มนะครับ ประมาณนี้ เนาะสมมติว่า โอเคตัวช่วยตัวแรกนะครับทอยสี่ช่อง ทอยสี่ลูกแล้วค่อยเลือกลงนะครับจะใช้ตอนไหนก็ได้นะครับตัวที่นี้คือทอยสี่ลูกแล้วก็เลือกลงสี่ช่อง นะครับตู้ นี่ออกหกนะครับ มีนี่ เราก็จะเลือกเลยนะครับ อ่าเอาเคลียร์อันบนไปเลยก็ได้นะครับ เป็นสี่ลบสามได้หนึ่ง ก็จะเคลียร์ไป ทีนี้มีหกกับห้า เราก็ต้องหาช่องลงให้มันนะครับ อ่ะสมมติว่าเอาห้า ห้าที่เป็นไปได้หน่อยก็เอาห้าไปไว้ อ่าสมมติผมเอา ห้ามาไว้นี่นะครับ แล้วก็เอาสองไปไว้นี่อะไรอย่างเงี้ยไอเอาหกมาไว้นี่นะครับ โอเคอย่างนี้นะครับทอยสี่ลูกก็จะหมดไป นะครับ อ่าต่อไปผม ก็เลือก ทอยสามลูกทีนี้มันจะมีตัวช่วยพิเศษสองตัวนะครับ ทอยสามลูกกับทอยหนึ่งลูกนะครับอันนี้ต้องระวังหน่อยสมมติเราเลือกทอยสามลูกเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าออกมาเป็นอย่างนี้ หนึ่งหนึ่งห้าสี่นะครับสมมติเราเลือกอันนี้มาใช้ก่อน อันนี้เลย ห้าบวกหนึ่ง เท่ากับหกนะครับโอเคนี่ก็จบไป อ๋อนี่ก็ห้าอีกอันหนึ่งเหรอเราต้องเลือกห้าลงนะครับ อ่าเราก็อาจจะไว้ช่องนี้ก็ได้ ถ้าเราใช้นี้ปุ๊บ จะสังเกตว่าฝั่งนี้มันเยอะกว่าครับครั้งต่อไปจะถูกบังคับใช้อันนี้ไปด้วย นะครับเพื่อจะเลือกลงฝั่งนี้เลย นะครับ ก็คือโจทย์ปุ๊บ ได้ห้าอีกแล้วนะครับก็ต้องเลือกลงสักช่องหนึ่ง ก็จะเป็น เลือกเราเลือกช่องนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะงั้น สมมติว่าผมมาเลือกช่องนี้ กลายเป็นห้าบวกห้าได้สิบ อันนี้ผลที่รับที่กำหนดไว้ก็คือให้ได้แปด เอาผมลืมอธิบายใช่ไหมเราต้องพยายามทำให้ผลลัพธ์เป็นอันนี้นะครับ ถ้าทำไม่ได้เราก็จะติดลบสอง นะครับ ก็คืออันนี้มันได้สิบถูกไหมครับแต่ระยะที่ต้องการคือแปดเราก็จะติดลบสอง ติดลบทั้งหมดก็เอามาลบจากร้อยนะครับเป็นคะแนนของเกมนี้ ที่คุณจะได้ไปเนาะเกมนี้ก็ประมาณนี้ โอเคเจ็ดนาทียังพอได้งั้นเดี๋ยวผมขอไปเกมที่ห้าต่อเลย โอเคเกมที่ห้า เกมที่ห้าอธิบายง่ายหน่อยนะครับเลื่อนขึ้นนิดนึง เกมที่ห้าคือเหมือน thirty box นะครับ ก็คือ ทอยลูกเต๋าหนึ่งลูก ไม่มีตัวช่วยเลยนะครับ เล่นไปเรื่อยๆให้ได้เยอะที่สุด ก็คือถ้าเราทอยเต๋า แล้ววางไม่ได้ก็จบเกมนะครับ ทอยยังไงต้องวางอย่างนั้นนะครับ อันนี้อันนี้หมุนไม่ได้นะครับ <laughs> ให้วางแนวนอนอย่างเดียว นะครับเลขหกให้วางแนวนอนอย่างเดียวนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงอยากให้มันหมุนไม่ได้นะ ตอนนั้นคิดไว้แล้วว่าทำไมถึงไม่อยากให้มันหมุนได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ คิดไม่จำไม่ได้แล้วก็ทอยเต๋านะครับ หกนะครับคุณก็ต้องการทิ้งสองช่อง ตามรูปนี้นะครับ ห้าก็เลือกหนึ่งอัน สี่ก็เลือกหนึ่งวางอย่างนี้นะครับเป็นรูปตัวทีแต่ว่าหมุนได้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับสมมติว่าทอยปึ๊ก สี่ สี่ก็คือตัวทีผมว่า อ่าอันนี้ save save อะไรอย่างเงี้ยครับก็ <coughs> วางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะวางไม่ได้นะครับ ถ้าวางไม่ได้ปุ๊บก็จบเกมนะครับ แล้วก็มานับว่าเหลือกี่ช่อง นะครับ ก็จะได้คะแนน ทั้งหมดมันจะมีร้อยช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคูณสิบก็ได้ร้อยนะครับ คุณเหลือกี่ช่องคุณก็เอาไปลบร้อย ก็จะได้คะแนนของเกม Tetris สำหรับคุณนะครับ สำหรับคลิปที่สองก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็เป็น อี พี สุดท้ายของชุดแรกนะครับ ก็ น่าจะพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวคงจะจัดการให้ เดี๋ยวจัดการลงให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามช่องแล้วก็ไปกดไลค์ Facebook ไว้ให้ด้วยนะครับ ชื่อ ไฟล์เหมือนกันนะครับ ก็ลองหาดู เพราะว่ารูปรูปที่จะเอาไปปริ้นก็อยู่ใน Facebook นะครับ ใครยังไม่ใครยังไม่หายงงไหม สมมติว่าทอยสามคุณก็ต้องกากบาทให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม อย่างเงี้ย อย่างนี้ ถ้าทอยหนึ่งก็ต้อง อย่างนี้ อะไรอย่างนี้ อันนี้หมุนได้นะครับ สมมติว่าเราทอยได้สี่อีกรอบหนึ่งเราก็กาอย่างนี้ได้ นี่เห็นไหมเป็นตัวทีเหมือนกัน หมุนหมุนอย่างเงี้ย ก็จะเป็นตัวทีนึกออกใช่ไหมครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะกาไม่ได้ เผื่อใครงงเนาะ อันนี้ย้อนย้อนให้ดูนิดนึงเผื่องง โอเค ฝากอีกรอบหนึ่งอย่าลืมติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook ด้วยนะครับ เพราะรูปที่เอาลงไว้อยู่ใน Facebook ขอบคุณมากครับ